สามเขามีแบบว่า
Perfect shot King of the Magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the Magic King of the Magic.
อ้อ
มาไอ้บอลแล้วก็ปาดยิงยิงเอาทมจัดเฮ้ยแป๊บนึงเอ้าเฮ้ยหน้ามันแงนเมื่อกี้เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันมันมันเอามันสมัครไอดีไก่มาชัวร์แค่นั้นแหละมันมีคนสมัครไอดีไก่มาไม่รู้ใครแต่ว่าโคตรเบื่อ
ใช่ มันคอมแน่ๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเพชร Free Fire และท่าปักธงสุด rare แบบง่ายๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บ เอ็ม วี พี Zone เลยนะฮะหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปสุ่มก็กดเข้าไปที่เติมเงินก่อนเลยนะครับผมจะเลือกเป็นระบบหักผ่านด้วย True Wallet นะฮะแล้วให้เราทำการโอนเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะครับแล้วนำเลขอ้างอิงที่ได้มากรอกนะครับแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับเงินก็จะเข้าให้เรานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะครับเพราะมันมีท่าปักธงด้วยนะครับไปแล้วก็ไปเริ่มหมุนกันเลยนะครับรอบแรกโอ้โหไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเราก็สุ่มใหม่กันนะฮะรอบที่สองยังไงปุ๊บเฮ้ยได้หกสิบแปดเพชร <laughs> ก็พอได้นะฮะรอบที่สามมายังไงเฮ้ยทุกคนได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คุ้มนะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มไปสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อมาครั้งที่สี่ยังไงอันนี้เพชรใครได้เอ่ยโอ้โหได้ให้เครดิตไว้เป็นไรนะฮะมาหมุนกันต่อเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนหรือว่าผมจะได้ท่าปักธงเฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงว่ะโคตรคุ้มทุกคนเราสามารถกดดูของรางวัลได้เลยนะครับเราก็นำเลขที่ได้ไปเติมในเว็บเติมเพชร Free Fire ได้ตามปกติเลยนะฮะทุกคนวิธีรับของรางวัลก็ทักไปที่เพจ เอ็ม วี พี Zone ได้เลยนะครับหลังจากนั้นแอดมินก็จะให้ ไอ ดี เรามานะฮะไปแล้วก็ไปเช็คกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็มีเพชรจำนวน สามพันแปดร้อย เพชรกับท่าปักธงสุด rare แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกและ ไอ ดี ปักธงสุด rare และของอื่นๆอีกมากมายนะครับก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ เอ็ม วี พี Zone เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม
ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ คือวันเนี้ยผมก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ไป test clan พี่ Makkut กันนะครับ ก็นะครับ clan พี่ Makkut น่ะคือต้องยิง สิบสี่ หัวนะครับ เป็นการ test แบบ สองหนึ่ง นะครับ คน test clan พี่ Makkut ก็มีพี่ดิววี่นะครับ แล้วก็พี่ Makkut สองคนนะครับ ต้องมารุมเรา สองหนึ่ง นะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าจะ test ผ่านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยพี่ Makkut เขา stream อยู่ที่ nonolive นะครับเขาก็ stream อยู่ที่ nonolive เนี่ยทุกวันเลยนะครับ ผมก็ stream ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือตอนไป test เนี่ยผมจะอ่อนให้เขาสักตาสองตานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะผ่าน สิบสี่ หัวหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราส่ง ไอ ดี ห้องกับรหัสผ่านเนี่ยไปทาง stream ของพี่มังกันเลยนะครับ ไป
นี่ทุกคนมีคนมา test clan ดูนะฮะชื่อย่องมาย่องมาย่องย่องอะไรไม่รู้อะแล้วเมื่อไหร่เขาจะกดวะทำไมเขาไม่กดเอานี่ไงกดละ
ย่องไปห้องเธอ
ใช่ย่องไปห้องเธอ
มาแล้วครับมา ตอนแรกก็จะเล่นเป็น Desert นะครับคนดูมา ก็จะอ่อนให้สักตาสองตาแรกก่อนนะครับ ให้เขาแบบให้นึกว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับ มา อืมปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยปึ๊บ อากาศปึ๊บอากาศสอง เฮ้ยติด มา ไม่โดนโอ้โหวัดวะ ปึ๊บ เฮ้ย ติด โหจะตายคนดูปั๊มยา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  โหเกือบตาย ปึ๊บไม่โดน ปึ๊บไม่โดน โห ไม่โดนสักเฮ้ย กรอบผมแบบแตกแค่จะแตกให้คนดู เฮ้ยปึ๊บหนึ่งหัว ตาแรกเราต้องแพ้เราต้องแพ้ตาแรกเราต้องแพ้มา เฮ้ย ปึ๊บ จุดนาตัวตายผมจะตาย ผมจะตายแล้วอุ๊โอ้โห ตัวแตก
ใช่ฝั่งนู้นแบบดูแบบเล่นแบบเคร่งเครียดอยากเข้าแคนมากๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแคนแม่คุดเชียวนะเนี่ยเฮ้ยไม่แม่คุดจะชุบ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคนดูเฮ้ยตัวแตกเฮ้ย
เฮ้ย ตัวทำไมเขาไม่ปั๊มยาเฮ้ย
<laughs>
ยาก็มี
แม่งเอ้ย คนเทสนี่แม่ง
บัฟตาสองมา ปึ๊บตานี้ต้องเล่นดีๆหน่อยมา ปึ๊บผมไม่โดน ปึ๊บเลยหัว มาโอ้ย โอ้โหพี่ดิว
เอา
เอ้า
น้องย่อง
น้องย่อง
น้องไหวไหมเนี่ยน้อง
ผ่านไหมเนี่ย
น้องจะผ่านหรือเปล่าน้อง
แม่งเอ้ยน้องมันแบบเป็นสปอร์เพลทีมหน่อยเออ
ใช่น้องไม่มีความ speed speed แบบ speeding เลย
มาครับคนดูผมโดนนำไปสามศูนย์แล้วนะครับมา ปึ๊บเฮ้ยหนึ่งหัว ปึ๊บไม่โดน อันนี้ต้องเอาหน่อยว่ามา แบบโดนนำสองศูนย์แล้ว ปึ๊บ หืม เรื่องหัวอย่างเดียวเลยปึ๊บ ไม่โดน ปึ๊บโอ้โหไม่โดน ปึ๊บ เกือบตาย มาพี่มังปึ๊บ เวอร์
เอ็กโคไซต้องมีเอ็กโคไซด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระยะไกล ส่งดาวมาด้วยร้อยหนึ่งหรอเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะฮะจะเหลี่ยมเด้อโอเคบอมาน้องย่องน้องย่อง
ไป น้องย่อง
นี่น้องย่อง
เอ้า ตายอีกแล้วเหรอเฮ้ยจะผ่านไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
มับคนดูได้เวลาเอาคืนแล้วเราต้องเล่นดีๆแล้วมาปึ๊บหนึ่งหัว ปึ๊บไม่โดน ตอนนี้ต้องเล่นดีๆหน่อยแล้ว โดนนำไกลนะครับคนดูเดี๋ยวตามไม่ทันนะ แม่งผมกลัวแพ้นี่ นี่ปึ๊บหืมสะบัดปึ๊บ ไม่โดนสะบัด สะบัด หายตัวปึ๊บ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดน ไม่โดน ปึ๊บ นี่ไง หนึ่งสาม
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่หรอแม่คุด
ใช่หรอ
ใช่หรอ
เขาได้กี่หัวนะสองใช่ไหม
เฮียตอนตอนนี้ตอนนี้ได้หลายหัวละรวมรวมที่เขายิงผมต้นเกมด้วย ตอนนี้เขายิงได้สี่หัวละ
อ๋อ เฮ้ย เอาว่ะ
เพราะว่าแคนเราผ่านกี่หัวนะสิบสี่หัวไง
สิบสิบสิบ
มาครับคนดูสกอร์หนึ่งสามนะครับมา ปึ๊บ โหไม่โดน ต้องเอาคืนหน่อยแล้วปึ๊บอัดตัวหา มาปึ๊บ ขออภัยนะที่ยิงไม่โดนนะครับโอ้โหไอวอลไม่ติด เพราะผมเพิ่งเล่นในคอมได้หนึ่งเดือนเองนะปึ๊บ เนี่ยเลยหัวตลอดเลย มา ปึ๊บเอ้าไม่ตาย เอ้า โอ้โหไม่โดน โหเหลือง ยิงหัวปึ๊บโอ้โหหัวนัดเดียว มา ปึ๊บนี่ เออเออปึ๊บ โหไม่โดน มาปึ๊บอาฮ่าสองหัวชิว
มาน้อง เฮ้ย
เฮ้ย
ระยะจูบ น้อง มาแม่คุณห้ามตาย แม่คุณดึกตัวหนึ่งห้ามตาย
มามาคนต้องห้ามตาย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เกินไปเปล่า
เฮ้ย สองหัวเฮ้ย
เอาว่า
เชี่ย
มีสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์
มาครับมา ตาตอนนี้ก็สองสามแล้วนะเฮ้ยทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าทางนั้นไม่ปลอดภัย เฮ้ย ปึ๊บ โห ทางนี้หนีไม่ปลอดภัยนี่เยอะเลย มา มา ปึ๊บหนึ่งหัวจูบปึ๊บสองหัว <coughs> สองหัวติดโคตรเท่
ไอ้บอลแล้วก็ปาดยิง ยิงเอาทมจัดเฮ้ยแป๊บนึงเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หน้ามันแงนเมื่อกี้แม่ง
แม่งเอ้ย
น้อง
มันมันมันเอามันสมัครไอดีไก่มาชัวร์แค่นั้นแหละมันมีคนสมัครไอดีไก่มาไม่รู้ใครแต่ว่าโคตรเบื่อ
ใช่ มันคอมันแน่ๆ
มาตอนนี้ก็ตีตื้นมาแล้วนะครับมาสามสามเลยมา ปึ๊บนัดเดียวชิว อันนี้น่าจะเป็นพี่ดิวนะอันนี้พี่มังนะคนนี้ต้องระวังนี่ ปึ๊บ ตัวอันตราย เฮ้ย เฮ้ยโห ปึ๊บ โหหายตัวเลยอะเล่นโคตรพิ้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหตัวแตก ปึ๊บอ่าเรียบร้อย
อย่าลืมส่งพระจันทร์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย
ดูดิเปิดไปเดียวอีกแล้วเฮ้ยมันไปเปิดโปรหรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย
มันเปิดผมไปเดียวอีกแล้วแม่งเอ้
มา
ย
นี่แม่คนยิงตัวเขานี่ เฮ้ย
เฮ้ยดูดี
ไม่ปูไม่ปูแหละเนี่ย เป็นคนมีสเต็ป
สกอร์ผมนำมาได้ไงวะเนี่ยมา สี่สามนะครับ มาต้องจัดหน่อยละ เอ้ย เอ้ยไม่โดนเอ้ย คนนี้โคตรพิ้วอันนี้ก็น่าจะเป็นพี่ดิวนะครับมา เอ้ยไม่โดน เฮ้ยหัวไม่ตาย โอ้โหไปแล้วจ้า เอ๊ะนี่พี่มัง โหมีแต่ตึงๆอ่ะคนดู เอ้ย <laughs> กดค้างแต่นั้นแรกเข้าหัวปุ๊บไม่โดน เอ้ย ไม่โดน มามามา มาปุ๊บ นี่กว่าจะเข้าหัวนี่โคตรนาน
น้ำหมวกผมหายเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
กดค้างหรือว่าหรือว่าหรือว่าเขาไม่ได้สับปืน ยิงให้ได้ Makkut ล่างสองไม่เราจะแพ้คนหนึ่งไม่ได้เด้อ
เฮ้ย
แม็กคุดจะตายเฮ้ย
ยาหมดแล้วนี่ เฮ้ย ระยะจูบ
เฮ้ย ระยะจูบ
ระยะจูบ
แบบจูจุบเลยช็อตเมื่อกี้
เป็นไปได้เหรอ
มาครับพอดูห้าสามนะ นำมานั่งแบบสอง บิน ปุ๊บนี่สนัดยิง โหโดนลุมอย่างนี้ต้องเอาหน่อยวะ ปุ๊บไม่โดน แต่แบบตัวจุกเลยนี่พี่มังนี่ตัวจุกนี่ ปุ๊บไม่โดน โอ้โห เอ้ย เอ้ย ไปไหนไปไหน เฮ้ย นี่ไง จะหนีเหรอ
ถึงจะผ่านก็ไม่ผ่านเอาจริงๆเพราะมันใส่ชุดแบบเราก็บอกแล้วไม่เอาไอดีไก่ใช่
ใช่ ต้องไปเอาไอดีเข้ามาครับ ไม่เอาไอดีไก่เด้อ
น้องพลาดแล้ว หรือว่าเขาจะบอกว่าไอดีเป็นไอดีเขา
ยิงได้ยิงแชทมายิงได้แชทมา
ไม่ให้ผ่านถึงจะผ่านก็ไม่ให้ผ่านอยู่ดีอ่ะจริงๆเอ้า
เฮ้ย
นะครับตอนนี้ก็สกอร์หกสามนะครับ อีกวินเดียวแล้วก็จะชนะนะมา ลองโชว์ตึงหน่อยแล้ว ประวัติศาสตร์โลก เอ้ย โอ้โห
กระโดดไปต่างชาติ
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยตายแล้วหล่อน้องเอาจริงหน่อยน้อง
เฮ้ย
เราอ่อนให้ใช่ไหมเนี่ยถึงหกเกมเลย
เออ
ตามเมื่อกี้ผมตายโคตรไวเลยมา มาปึ๊บนี่ไงพี่ดิวไง โดนผมเปิดตอนแรกเลยยิงผมเมื่อกี้ เอ้ย เอ้ย โหจานมัง เฮ้ยอะไรอะเอ้า ชุบเหรอ เอ้าเขาชุบกัน มาดูเขาชุบกัน what what มา นี่ไงแดงเถอะ ปึ๊บหัว โอ้โหชุบกันจบแล้ว อะไรเนี่ย
โมแมนทู
มารอบนี้แบบมีความเอ้ย
เฮ้ย เป็นเดียวอีกแล้วแม่ง
ไม่
เพื่ออะไรถามจริงเพื่ออะไร
ไม่ เออเพื่ออะไร ไอ้บอลไม่วางเพื่ออะไร Makkut แอบชุบ Makkut แอบชุบ Makkut แอบชุบ
<laughs>
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
มีมีความแอบชุบเอสบอลเลทีฟ
เออ อุ้ย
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 ตัวตัวหรือหัววะเกินไปอะเป้า นี
เฮ้ย
่
ผมจะไม่ยอมคุณดูเมื่อกี้เขาชุบกันอ่ะจบแล้ว ต้องเอาคืนแล้วตาเนี้ยเอาดีๆหน่อยต้องเล่น safe safe วัด save วัด save วัดปึ๊บ ปึ๊บ snap ปึ๊บนี่ นี่ มาดันวังโหพี่ดูตายก่อนตลอดเลย เฮ้ย ปึ๊บ ไม่ชุบตอนนี้เขาน่าจะไม่ชุบกันนะคนดูมา ได้เวลาเอาคืน ปึ๊บ อืมแดงเทือก จบ ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น้องเฮ้ยน้อง โอ้โหกูโดนตัวแม่คนยิงตัวไม่จริงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมากระโดดมาเฮ้ย
เฮ้ย
เจ็ดห้า
ผ่านไหม ผ่าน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  คนผ่านคนแรกของเรา
ใช่คนผ่านคนแรก
นี่นะครับ ทุกคนก็ดูนะครับว่าแคนเราเนี่ย ดูดิเนี่ยเพิ่งสร้างนะครับ
ก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครอยาก test clan Makkut เนี่ยก็สามารถไป test ใน stream ของพี่มังได้ทุกวันเลยนะครับก็เขาน่าจะ stream อยู่ที่ nonolive นะครับผมก็ stream เล่นกับคนดูอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ bye.